เราจะเริ่มเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกได้เมื่อไหร่ครับคุณหมอผมพร้อมแล้วนะครับ จะให้ผมทำอะไรบ้างคุณหมอบอกมาเลยครับ
คนไข้ขอหยุดรับการรักษาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ ถ้าหยุดการรักษาตอนนี้โรคจะไม่ยิ่งกำเริบหรอครับ
หมออธิบายให้คนไข้ฟังแล้วนะครับ
แล้วแม่เขาว่ายังไงบ้างครับ
เห็นว่าจะพาลูกสาวไปรักษาตัวที่ต่างประเทศครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับคุณหมอขอบคุณครับ
ครับ
คุณคะน้ำค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เปิดประตูให้ฉันที พี่ มีคนจะฆ่าฉัน ป้านวล ป้านวลช่วยฉันด้วย
โทรแจ้งคุณพล
ป้าเปิดประตูให้ฉันทีโอ๊ย ป้านวลช่วยฉันด้วย
สวัสดีค่ะ
คุณพิสมัยอยู่ไหม
ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
แล้วคุณพักล่ะ
อยู่บนห้องอะค่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ลงมากินอาหารไม่ออกจากห้องเลยค่ะ หนูไปเคาะถามก็ตวัดไล่หนูไม่ให้ไปยุ่งกับเธอค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งแกอยากเจ็บตัวใช่ไหมนางพร
คุณหนูครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไป
คุณหนูครับ ใจเย็นๆนะครับผมรู้ว่าคุณหนูกลัว แต่โรคของคุณหนูเนี่ยรักษาให้หายได้
ออกไป
คุณหนูคงยังไม่รู้ข่าวดี ว่าคุณหนูจะได้รับการรักษาด้วยวิธีการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูก ไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะเจอคนบริจาค ที่ช่วยเราได้
นั่นมันข่าวร้ายมากกว่า
ข่าวร้ายอะไรกันครับคุณหนูกำลังจะหาย
ข่าวร้ายเพราะการที่แกสามารถบริจาคไขกระดูกให้กับฉันได้นั่นเป็นการยืนยันว่าฉันเป็นลูกของแก
ครับเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วล่ะครับคือผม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 ไม่ใช่ครับ
คุณแม่ยอมรับแล้วแกไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละ ออกไปจากชีวิตฉันเลยไป ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง
แต่ยังไงคุณหนูก็ต้องรักษาตัวให้หายนะครับ
ฉันไม่รักษา ฉันอยากตาย
บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและจะไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้งว่า